ด่วนท้าวเวสสุวรรณวัดศิลาลอยอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา งวดที่แล้วให้เลขเด็ดถูกสามตัวหน้าไปสามเก้า งวดนี้จะให้อะไรตามกันต่องวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงวีพารวยจัดให้อย่าลืมจำให้แม่นลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับวันนี้ลุงวีพารวยพามาที่วัดพระศิลาลอยนะครับ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา หรือที่ชาวบ้านเรียกวัดกละนะครับ เพื่อมาตามกันต่อนะครับงวดที่แล้วท้าวเวสสุวรรณวัดแห่งนี้นะครับให้แปดสามเก้า เลขสามตัวหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดนี้ลุงวีเลยมาต่อนะครับโดยการมาไหว้ขอพรจาก พระศิลาก่อนซึ่งอยู่ในโบสถ์นะครับเรามาไหว้พระกัน ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะไป ไหว้หลวงพ่อทำใจและก็ ขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ลุงวีมากราบ พระศิลานะครับ ซึ่งพระประจำวัดมีตำนานเล่าขาน นะครับสามารถไปติดตามตามช่อง YouTube ได้นะครับ งวดนี้ ลุงวีมาต่อที่นี่นะครับเนื่องจากงวดที่แล้ว ได้เลขสามตัวหน้า สลากกินแบ่งรัฐบาล แปดสามเก้า นะครับลุงวีเลยมาต่อ งวดที่สอง เรามาลุ้นกันว่าท้าวเวสสุวรรณ จะให้เลขอะไรกับ ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เราไม่สนับสนุนในการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ ลุงวีไหว้พระในโบสถ์เรียบร้อยนะครับพระประจำวัดพระศิลานะครับและก็มาไหว้ หลวงพ่อทันใจนะครับ เพื่อขอพร นะครับให้เป็นสิริมงคล แก่ตนเองและก็ฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไหว้หลวงพ่อทำใจเสร็จ ลุงวีก็จะไปขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณ โดยการเสี่ยงธูปตัวเลข อย่างเช่นงวดที่แล้วนะครับ ได้แปดสามเก้าเลขหน้า สลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับ สามารถไปติดตามย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ลุงวีพารวย และก็ไปค้นหาวัดพระศิลาลอยนะครับ หรือวัดกระนะครับอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ว่าตามที่ลุงวีพูดไว้จริงหรือเปล่านะครับ สามารถไปติดตามย้อนหลังได้นะครับ ลุงวีไม่ได้ลบออกใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ จากท้าวเวสสุวรรณ วัดพระศิลาลอย หรือวัดกระที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ ตำบลจุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้มาตามที่นี่นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณสวยสง่างาม วางอยู่ด้านหน้าวัดนะครับ ซึ่งวัดจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มีการมาขอเลขเด็ดกันมากมาย ครั้งนี้ลุงวีมาถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ เป็นครั้งที่สองแล้ว เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ลุงวีจะได้เลขอะไรฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ ได้นำเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ขวากย้ำอีกนิดนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีพารวยจัดหามาให้ถือว่าเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราไม่สนับสนุนในการเล่นพนันทุกชนิดนะครับลุงวีไหว้ขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววางของบูชาเสร็จลุงวีก็จะมาทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันว่าท้าวเวสสุวรรณวัดพระศิลาลอยนะครับ หรือวัดกระจะให้เลขอะไร ฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วสำหรับการเสี่ยงโชคขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ ได้ธูปตัวเลขมาเรียบร้อย ลุงวีจุดปักเรียบร้อยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ลุ้นว่า ได้เลขอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม ช่อง YouTube ลุงวีพารวย แล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ ไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลานะครับ รอลุงวีอยู่ที่บ้าน ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนแล้วด้วยนะครับ ฝนตกทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านรอลุงวีอัปโหลดเลขเด็ดๆ ฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ มาแล้วตัวเลขนะครับ เลขเก้า นะครับ ตัวที่สอง ลุงวีมองเป็นเลขเก้าหรือใครจะมองเป็นอย่างอื่นเราไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นเลขเก้าหรือใครมองเป็นเลขศูนย์ นะครับ ตัวที่สามนะครับ เรามาลุ้นกันตัวที่สามว่าได้เลขอะไร นะครับ เลขเก้าเก้านะครับสองตัว ที่ลุงวีเห็น นะครับ ตัวที่สาม กำลังจะมานะครับ ตัวที่สามกำลังจะมาแล้ว จะเป็นเลขหก หัวคล้ายๆเลขหกนะครับ มาลุ้นกันให้เห็นชัดๆนะครับ สองตัวเลขเก้าเก้านะครับ ลุงวีมองเป็นเลขแปดนะครับเก้าเก้าแปด แปดเก้าเก้าก็สุดแล้วแต่นะครับฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยครับสวัสดีครับ